สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นอีกแล้วนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเอา Godzilla ไปสู้กับสัตว์ประหลาดของคุณ Trevor Henderson นะครับผมแล้วเราก็ได้มีไอเดียนะครับผมว่าจะเอา Godzilla เนี่ยมาสู้กับจระเข้บ้างนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้จะสั้นแค่ไหนแต่ว่าเท่าที่ดูๆมาน่าจะไม่ถึงสามนาทีหรือไม่ถึงห้านาทีนะครับ
Godzilla อาจจะไปเหมือนไฮด้าก็ได้นะ
จระเข้บุก
เฮ้ยวิ่งเข้าใส่เลยว่ะเฮ้ย
วิ่งเข้าใส่จระเข้ไม่มีคำว่ากลัวกัด
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ นี่แหละ นี่เฮ้ย
แล้วจับ อ้าว
อ้าว
อะ
อ้าว
อ้าว อ้าว เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว ๆๆเออ
ใช่ก็อตซิลล่าบางทีอาจจะโดนจระเข้กัดทีเดียวแล้วตายเลยก็ได้นะครับผม
หรือไม่ก็ Godzilla ปัดหางใส่จระเข้ทีเดียวตายอะนะ
เออนั่นคงจะเป็นประวัติศาสตร์ชิ้นใหม่ของเรายังไงก็เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญสนใจสั่งซื้อเสื้อสั่งได้เลยครับผมที่เพจ Photoshop นะครับแล้วก็สมัครสมาชิกได้นะครับขั้นต่ำสามสิบห้าบาทนะครับผมอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับไป
ไป ไป ไป
เฮ้ย
ตอนนี้คู่ต่อสู้ทั้งสองตัวก็ได้มายืนประชันหน้ากันแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งยืนตรงข้างล่าง Godzilla ด้วยนั่นใครครับ
ลุงเองอะ ลุงเองนะ
ลุงไปทำอะไรตรงนั้นครับ
อ่า ลุงอยากดูแบบการต่อสู้ที่ใกล้ชิดไง
ใกล้ชิดกับสวรรค์ใช่ไหมครับ
อา แน่นอนลุงอยากไปแล้ว ลุงไม่อยากอยู่แล้วโลกใบนี้นะ
เฮ้ยไอ้ลงอย่าเพิ่งรีบใจเย็น
เอาละครับก็เดี๋ยวขอสอบถามครูกับคุณลุงก่อนแล้วกันว่าคิดว่าตัวไหนจะชนะครับ
ด้วยไซซ์และขนาดแล้วลุงว่าจระเข้แน่นอนเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วคุณครูล่ะครับคิดว่าตัวไหนจะชนะในศึกครั้งนี้
อ่า เขาว่า Godzilla นะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่า Godzilla นี่เขาเป็นราชาแห่ง monster ไงเออ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาว่า Godzilla ชนะชัวร์
แล้วคุณดูล่ะครับคิดว่าตัวไหนจะชนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับก่อนที่จะมาดูเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมสาม สอง หนึ่งเริ่มมาเลยครับตอนนี้ทั้งสองวิ่งเข้าใส่กันแล้วดูซิว่าจะเป็น
เออ
อือกัด
ยังไงจระเข้กัดทีเดียว
โอ้
กัด
ตายเปล่าอุ้ยไม่ตายว่ะ
โอ้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อุ้ยเอาหางฟาดมา
โอ้
เออ
ตอนนี้ อ้อ
อ้าว
เฮ้ยโอ้
โอ้โฮ
เฮ้ ย โอ้โหประวัติศาสตร์ชิ้นใหม่ที่ทุกคนต้องจารึก
โอ้ยสุดยอดมากเลย Godzilla
สามารถกัดจระเข้ตายได้เว้ยทุกคน
นี
นี่่
ดีเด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 
โอ้โหน้องจระเข้เสียใจด้วยนะนายอุตส่าห์เป็น number one มาตั้งนานมาแพ้ Godzilla จนได้ Godzilla เนี่ยเรามาดูเลือดดีกว่า Godzilla มีเลือดทั้งหมด แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับส่วนจระเข้นี่มีเลือดแค่เท่าไหร่เนี่ยมีเลือดแค่ หนึ่งพัน นะครับผมแต่ว่าก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มเลือดได้นะเวลาสู้นะครับผม
บางทีมันอาจจะถูก Godzilla ตีตายก่อนที่จะทันจะเพิ่มเลือดก็ได้นะ
เดี๋ยวเราจะลองให้จระเข้ลุม Godzilla สามตัวดูนะครับมาดูซิว่าจระเข้จะสามารถชนะ Godzilla ได้หรือเปล่ามาดูกันเลยครับตอนนี้จระเข้โอ้หุย
โอ้โหโอ้หายหายเลย
อุ้ยหายไปในซองตัวเลยโอ้โ
หายไปสองเลยอะ
โอ้โห
ห
หมดแล้ว
โอ้เมื่อกี้มันกัดกันเองหรือเปล่าจระเข้อะเมื่อกี้คือไม่แน่ใจว่า SCP-682 นั้นกัดกันเองหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่าครับตานี้ตาที่สองโอ้โหตอนนี้ครับจระเข้วิ่งเข้าสู้สามตัวโอ้ปิวไปสองตัวแล้วก็โดนกัดไปตัวหนึ่งแบบทีเดียวนะครับจระเข้นี่มีโอกาสได้กัดบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจยังเดินไม่ถึงก็โดนกินไปแล้วนะครับผมบอกเลย
โอ้กัดแล้วกัดแล้ว โอ้โห
เรียบร้อย
งานนี้เดี๋ยวแล้วมีเศษอะไรไม่รู้ดูดิเศษอะไรอ่ะ
เศษเศษไม้หรือเปล่าอันนี้เศษไม้ของผมเอง
เออ เอาเหรอโอ้โหก็ว่าอยู่ว่าจระเข้โดนกัดแล้วกลายเป็นไม้ได้อย่างไรแต่ก็น่าเสียใจกับหกแปดสองนะครับจระเข้ของเราที่ครองแชมป์มาตั้งนานในที่สุดก็โดนกำจัดจากแชมป์ได้
ไอ้ยเราลองเอานิวเคลียร์ยิงมันบ้างดีไหม
ผมว่า Godzilla ไม่ตายหรอกเชื่อเปล่า นัดแรกไปก่อนเลย โอ้โหไม่เป็นไรนัดสองเออ
เอ้ย
โอเคยิงไปแล้วไม่รู้กี่นัด เนี่ยยังไม่เห็นเป็นไรเลย โอ้โหดูยิงรัวๆ
เฮ้ย เฮ้ย
แค่นี้มันก็พิสูจน์ความแข็งแกร่งมากพอแล้วคุณครูบาวดี้อ่ะเดี๋ยวมาดูเลือดที่เหลือแล้วกันตอนนี้เลือดเหลือ แปดหมื่นสองพัน อ่ะคิดดูดิยิงนิวเคลียร์ไปกี่ลูกอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครมีไอเดียอะไรให้ทำก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับหรือว่าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยสำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกคนครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ